เอาไหนๆก็ ไม่ค่อยได้มีเวลาเนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ พาทุกคนมา ที่นาครับ พามาทำไมเหรอ คือ หลังจากที่เก็บเกี่ยวไปแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็มีหลายคนถามแล้วก็สงสัยผม นะสงสัยในเรื่อง คือ อยากรู้ว่าไอ้เจ้ายิปซัมเนี่ย หรือขี้ไก่ขี้หมูเนี่ย ใส่ต้นไหนดี อันนี้คือหน้างานจริงๆนะครับเพื่อนๆ ผมขอยิบยก คลิปวิดีโอนี้นะเป็น อี พี ที่หนึ่งเลยนะครับ ขั้นต้นขั้นแรก ของวิธีการทำนาแบบคนจน แต่ได้ผลผลิต มากกว่าคนรวยนะครับ ก็ เนี่ยหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเป็นแบบนี้นะเนี่ยเป็นแบบนี้นะ ก็รวมๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับตอนนี้นะไม่มีอะไรแล้วคือฟางก็ถูกอัดออกไปแล้ว แล้วก็จะเหลือก็นาแบบเพียวๆอย่างนี้เลย แล้วก็ยังไม่ได้สูบน้ำนะครับตรงนั้นเป็นบ่อบาดาลยังไม่ได้สูบน้ำนี่แหละครับ เวลานี้แหละครับถ้าจะใส่ยิปซัม เวลานี้แหละครับเพื่อนๆครับที่จะใส่ขี้ไก่ขี้หมู โอเคปะ เดี๋ยวชัดเจนมั้ย นะครับ เนี่ย เอาเวลานี้เลยครับเพื่อนๆอย่าไปใส่ไอ้ตอนที่มันเป็นเทือกแล้วใส่น้ำไปแล้วปั่นไปแล้วเนี่ยมันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วก็มัน มันมันยากอ่ะเพื่อนๆแล้ว พอเวลาคุณเจอกับความเหน็ดเหนื่อยนะคุณจะไม่ทำบ่อยๆหรอกแล้วมันก็จะ กัดฟันทำไปทีนึงเอาแค่ผ่านนะไหนๆก็ซื้อมาแล้วเงี้ยอย่าทำแบบนั้นเพื่อนๆเนี่ยวิธีของผมเนี่ยคือคุณไม่เหนื่อยหรอก คุณจะใส่รถอีหอบโรยเลยก็ได้เอาเอาเอาขี้เกียจสุดเลยนะหรือใส่รถอีหอบแล้วนั่งแล้วก็เอาเครื่องพ่นเทินรถอีหอบเสร็จแล้วไอ้คนพ่นก็พ่นไปไอ้คนขับก็ขับไป เอาเอาเลือกเอาเลือกเอามีตั้งหลายวิธีครับเพื่อนๆที่จะทำให้เราเหนื่อยน้อยนะ คำถามคือเออเรา ไอ้คนที่นาไม่แห้งล่ะเอออันนี้ก็ว่ากันไปอีกแนวทางนึงเนาะแต่ ผมพูดตามพื้นนาของผมนะเพื่อนๆนะก็คือมันแห้งอะครับแล้วรู้แล้วแห้งเบ้อเร่อเลย แต่สิ่งที่ นาผมไม่เหมือนคนอื่นก็คือดินน่ะที่เหยียบไปเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดินที่มันเหยียบไปเนี่ย มันจะมันจะยุบยับมันจะแตก แตกร่อน เวลามันมันแห้งอะครับแต่ดินดินที่นี่เนี่ยมันคือแห้งแล้วมันแห้งไม่ขัดใจหรอกครับเพื่อนๆมันจะอมความชื้นไว้อยู่ มันก็เลยทำให้ข้าวเราอุดมสมบูรณ์และสิ่งที่มันจะท้อนให้เห็นอย่างนึงเนี่ยเพื่อนๆผมเมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะนะตรงต้นนู้นน่ะ ต้นนู้นนะครับเนี่ย ตอข้าวที่มันเกิดขึ้นมาเขียวยังก็ใส่ปุ๋ยไปยูเรียไป ยี่สิบโลต่อไร่นะเพื่อนๆดูดิ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเหรอ ก็ไอ้ที่ใส่สะสมอยู่ในดินนี่แหละเพื่อนๆแล้วไอ้ผลของการทำงานของยิปซัมนี่แหละ มันทำให้ ขีดความสามารถของต้นข้าวมัน มันไปจนเรื่อยๆอ่ะแล้วแล้วเป็นเหตุผลนี่แหละเพื่อนๆที่ผมพูดนักพูดหนาว่าไอ้คำไอ้ซับแสลงคำว่าไหลคำว่าข้าวเขียวเกินงามเกินดีเกินอ่ะ มันมาจากที่มาของคำนี้แหละครับ นะ ตรงนี้ก็น่าจะทุกคนน่าจะพอจะเข้าใจแล้วเนาะว่ามัน มันควรจะใส่ในเวลาไหนนะครับ ทีนี้ ก็แน่นอนครับมันเป็นหัวใจสำคัญเลยผมก็พยายามจะย้ำให้ทุกคนตระหนักนะครับ ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบโลหรือหนึ่งร้อยกิโลต่อไร่เนี่ย มันจำเป็นสำหรับคนที่ สภาพนาเดิมๆแบบนี้แบบนี้หรือแบบนี้นะครับเนี่ย ไม่ได้แก้ไขอะไรเลยนะ แล้วคุณจะพบคำตอบครับว่า คุณจะใช้ปุ๋ยเคมีน้อยลงหรือถ้าคุณทำติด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 กันหลายๆรอบ คุณจะพบคำตอบครับ ว่าการใช้ปุ๋ยเคมีของคุณ มันจะยุดลงไปในที่สุด แล้ว เพราะเหตุผลดีๆแบบนี้ มันไม่ดีกว่าเหรอครับ มันไม่ดีกว่า มันไม่ดีกว่าที่ที่อะไรครับ ที่เราจะต้องลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีก แล้วคนที่ได้กลับไม่ใช่คนที่ทำ แต่คนที่ทำ กลับเป็นคนที่ มีแต่เสียกับเสีย ผมเชื่อว่า เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคน ฉลาดพอ แลก และแยกแยะเหตุผลนี้ได้ ฝากไว้ให้คิดครับ กับ การใส่มูลสัตว์และก็ยิปซัมครั้งแรก ในสภาพพื้นนา แบบนี้จะไม่เหน็ดเหนื่อย